ครับก็สวัสดีนะพี่ๆเพื่อนนะวันนี้ก็พบกันเช่นเคยนะครับเดชคนเช่าพระนะครับ เหมือนเดิมครับพบกันยามเย็นๆของทุกวันนะครับชมพระของ เอฟ ซี ที่ติดตามทาง YouTube Facebook แล้วก็ TikTok นะครับส่งพระมาร่วมแบ่งปันนะครับ วันนี้ผมเปิดพระวันลอยกระทงนะครับเป็นก็เป็นวันพระนะครับวันพระก็ ถือว่าได้ชมพระที่รับเข้าแบบถึงยุคหนึ่งองค์นะครับแล้วก็เป็นหลวงพ่อเงินหนึ่งองค์ พระสังฆราชสุไกเถื่อนหนึ่งองค์นะครับที่จะรับเข้าวันนี้องค์ที่ประมูลนะครับวันนี้ เป็นสมเด็จ หลวงปู่นาคนะครับเป็นวัดระฆังพิมพ์ไกเซอร์นะครับอันนี้ปีเก้าห้านะครับส่วนเมื่อวานเนี่ยที่ผมลงไป ปัจจุบันก็ยังไม่ได้ติดต่อมานะครับอาจจะหลุดประมูลนะครับก็เดี๋ยวผมลงประมูลซ้ำอีกรอบหนึ่งนะครับเก้าชั้น เนื้อยุคต้นครับเนื้อปีแปดห้านะครับ เนื้อ ขาวปูนเพชรนะครับเนื้องานะครับองค์นี้นะครับ ส่วนองค์ที่ลงประมูลวันนี้นะครับก็เป็นไกเซอร์หลวงปู่นาคปีเก้าห้านะครับ องค์นี้ก็เป็นเนื้อวรรณะสีขาวนะครับขาวงานะครับหรือว่าจะเรียกเป็นเนื้อปูนเพชร นะครับ อันนี้เป็นเนื้อวัดระฆัง ครับเนื้อวัดระฆังส่วนใหญ่บาง ส่วนใหญ่นะคือจะเป็นวรรณะสีเหลืองนะครับ แต่ถ้าออกสีขาวแบบ นวลๆนะครับก็จะผมก็จะมองเป็นเนื้อปูนเพชรนะครับ เนื้อในของท่านก็คือจะเป็นสีขาวนวลๆนะครับสีเดียวกับผิวด้านนอกคาบไข่เนี่ยครับ องค์นี้ไม่หักไม่ซ่อมนะครับ ราคาเริ่มหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้านะครับราคาปิดด่วนอยู่ที่หน้าโพสต์นะครับไปพร้อมตลับ เลทนะครับไปพร้อมตลับเลท โอเคนะครับ ถ้าไม่มีปิดด่วนนะจะปิดช่วงเวลาสามทุ่มห้านาทีถึงสามทุ่มสามสิบห้านาทีนะครับ โอเคนะครับ อันนี้องค์ประมูลก่อนครับให้ชมองค์ประมูลก่อนนะครับส่วนพระ ที่ได้รับเช่านะครับองค์แรกเนี่ยเป็น ของวัดเกตนะครับเจ็ดชั้นแต่ไม่ไม่ใช่พิมพ์นิยมนะครับแบบเป็นพิมพ์เจ็ดชั้นทั่วไปนะครับแต่ว่าวันนะนี่จะออกสีเหลืองจัดนะครับ คือส่งมาตอนแรกเนี่ยผมเห็นเหลืองเห็นด้านหลังนะครับเห็นด้านหลังด้านหน้าด้านหลังเนี่ยผมเอ้ย พระองค์นี้นะครับ ก็ได้เช่าหานะครับ เนื้อท่าน คือด้านหลังเนี่ยจะเป็นกาบหมากแนวตั้งนะครับกาบหมากแนวตั้งที่เป็นริ้วเล็กๆนะครับ อ่ะแต่ว่าเนื้อท่านเนี่ยจะออกเหลืองจัดเลยไม่ใช่เนื้อผิวแบบ สีเหมือนวัดระฆังนะครับแต่ว่าเป็นผิวเนื้อของวัดเกต นะเนื้อจะเหลือง ริ้วเล็กๆกาบหมากแนวตั้งนะครับอ่ะแบบนี้ผมก็รับเข้านะครับของ เอฟ ซี อุบลนะครับ เนื้อในมวลสารจัดนะครับ เม็ดดำเม็ดแดงนะครับ อ่ะองค์นี้นะครับเจ็ดชั้นนะครับ พิมพ์ทั่วไปนะครับเจ็ดชั้นพิมพ์ทั่วไปนะก็ถือว่าเป็นไม่ใช่พิมพ์นิยมนะครับไม่ใช่พิมพ์นิยมถ้ามองพิมพ์เป็นพิมพ์นิยมนี่คือไม่ได้เช่าหากันนะครับแต่ว่าผมมองที่เนื้อก็เลยได้เช่าหาของ เอฟ ซี อุบลนะครับ อ่าวันนี้มาจากที่ไหนบ้างแล้วก็ได้รับองค์ไหนบ้างนะครับคร่าวๆเลย ด้านขวา อันนี้มาจากพระอาจารย์ เชียงรายนะครับพระอาจารย์เชียงรายถ้าแจ้งจังหวัดผิดต้องขออภัยนะครับ ชุดนี้พระอาจารย์ ยังไม่มีองค์ที่ได้เล่นหาแล้วก็ไม่มีองค์ที่แนะนำนะครับพระอาจารย์คือตัวผมก็อาจจะมองเป็น เนื้อหลอกอยู่นะครับ ทั้งหมดนะครับทั้งหมดเลยที่ส่งมาวันนี้สิบองค์นะครับ ท่านต่อมานะครับอันนี้มาจาก เอฟ ซี กาญจนบุรีนะครับ เอฟ ซี เมืองกาญวันนี้ไม่มีองค์ได้เช่าหานะครับ ชุดนี้ผมส่งกลับนะครับ ท่านนี้นะครับ เอฟ ซี สมุทรปราการนะครับ อันนี้สมัยอยู่กรุงเทพก็เคยมาหาผมอยู่ครับมาเรื่อยๆครับมา ได้ช่วยงานนะครับได้ช่วยงานอยู่นะครับมีธุระอะไรผมก็ <laughs> เรียก เอฟ ซี อ่าสมุทรปราการนี่มาช่วยอยู่ชุดนี้ยังไม่ได้เช่าหานะครับอันนี้คือ ยังไม่มีองค์ที่แบบเป็นเนื้อที่ผมเล่นเลยนะครับส่วนใหญ่จะเป็นเนื้อหลอกนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวผมส่งกลับนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณมาก อ่าอันนี้ เอฟ ซี ขอนแก่นนะครับ เอฟ ซี ขอนแก่น ไม่มีองค์ได้เช่าหานะครับชุดนี้นะครับก็สมเด็จก็ยังไม่ใช่แบบที่เล่นหานะครับอันนี้ผมส่งกลับนะครับของ เอฟ ซี ขอนแก่นนะครับ เอฟ ซี เชียงใหม่นะครับ เอฟ ซี เชียงใหม่เนี่ยไม่ไม่ได้เช่าหานะครับวันนี้นะครับซุ้มกอแล้วสมเด็จสององค์สมเด็จสององค์นี้ก็ยังไม่ใช่เนื้อที่เล่นนะครับแต่ว่าเป็นพระต่างวัดนะครับพระดี นะครับนางพญาก็ยังครับสมเด็จเนื้อดำก็ยังไม่ได้รับรับเช่านะครับองค์นี้ เอฟ ซี ราชบุรีนะครับชุดนี้ส่วนใหญ่มีแต่เหรียญนะมีสมเด็จมาสององค์นะครับก็ยังไม่ได้เช่าหานะครับเหรียญกับผ้าอื่นๆผมดูแล้วนะครับยังไปไม่ได้นะครับ อ่าอีกอีกท่านนี้ เอฟ ซี สมุทรปราการเช่นเคยนะครับท่านนี้ผมได้สององค์นะครับอ่ะองค์แรกที่ได้นะครับขอดูเลยแล้วกันนะครับขอดูองค์แรกของ เอฟ ซี สมุทรปราการที่ได้นะครับ เป็นหลวงพ่อเงินนะครับหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตา นะครับ หลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาพระใช้นะครับพระใช้แต่เนื้อหาท่านน่ะ คือเป็นเนื้อแบบที่ผมสะสมอยู่แล้วครับ มาแบบนี้ครับไม่เป็นไรครับ ผมรับเข้าอยู่แล้วนะครับ ดูดูง่ายครับ นี่พิมพ์ขี้ตานะครับอันนี้ด้านหลังของพิมพ์ขี้ตาองค์ที่ผมรับเข้านะครับ เนี่ยพระใช้ขึ้นคอ น่าจะ ใช้มาตลอดนะครับเลี่ยมใส่ อ่ากรอบเลสนะครับเลี่ยมใส่กรอบเลสแล้วก็ขึ้นคอนะครับ อันนี้ก็คือคราบ เหงื่อคราบน้ำนะครับ เข้าไปอุดอยู่ใต้ฐาน เนี่ยครับเนื้อหาที่ผมเล่น เนื้อหาที่ผมรับเข้านะครับ องค์นี้คือเป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาพิมพ์ขี้ตาใต้ฐานเนี่ยจะเป็นแบบยุบนะครับ อ่ะเนี่ย แต่ถ้าเป็น อ่าก้นชนวนก็จะเป็นพิมพ์นิยมนะครับ นี่ องค์นี้นะครับผมรับเข้านะครับอันนี้มาจาก เอฟ ซี สมุทรปราการนะครับ อ่าลองดูครับลองดูผิวลักษณะแบบนี้นะครับ นี่นะครับ พระใช้มาก็จริงครับแต่ เป็นพระแท้ที่น่าสะสมนะครับเป็นพระแท้ที่น่าสะสม แบบนี้ผมรับนะครับ นี่ นี่ร่องรอยการหล่อโบราณนะครับ นี่คราบขี้เบ้านะครับคราบขี้เบ้า ก็ ถือว่าหายากครับ พระลักษณะแบบนี้นะครับ ถือว่าตัวผมนี่หายากนะ ส่วนใหญ่แล้วมานี่จะเป็นพระหล่อแบบ ที่ทำขึ้นมายุคหลังที่เป็นพระแท้นะครับแต่ เป็นพระแท้ที่ออกต่างวัดนะครับไม่ใช่แบบหลวงพ่อเงินที่ออกวัดบางคลาน นะครับ นี่องค์แรกนะครับเอา <laughs> คือพระวันนี้ผมรับเข้าน้อยองค์นะครับ ผมรับเข้าน้อยองค์แต่มีหลวงพ่อเงินอันนี้คือ อันนี้ด้านข้างเนี่ยมี คราบตะเข็บนะครับเนี่ยเนี่ย นี่นะครับ อันนี้ร่องรอยการประกบด้านข้างนะครับหล่อโบราณ ที่ไม่ได้ฝนตะไบนะครับ อ่านี่ครับโอเคนะครับ เนื้อทองผสมนะครับ พระอายุ ตีเฉลี่ยนะครับ หนึ่งร้อยปีนะครับ อ่าหลวงพ่อเงินก็ช่วงสองสี่เจ็ดสิบเนาะ ตอนนี้ก็สอง ห้าหกหกนะครับก็ตีจะเฉลี่ยปะประมาณก็ เกือบหนึ่งร้อยปีนะครับเกือบหนึ่งร้อยปี โอเคครับนี่หลวงพ่อเงินองค์ที่ได้เช่าหานะครับองค์นี้ อ่าไม่เป็นไรครับคือ พระต้องมีการใช้บ้างนะครับ อ่าพระมีการใช้ก็ไม่เป็นไรครับ แบบนี้ผม รับเข้าอยู่แล้วครับอ่าโอเคหน้านี้ผมสอบถามราคาเช่าหาไปนะครับ อีกองค์หนึ่งนะครับที่ได้เช่าหานะครับก็เป็น ตุ๊กตาเล็กนะครับพระ วัดพับนะครับพระสังฆราชสุขไก่เถื่อน องค์นี้ก็มีการใช้มาเหมือนกันนะครับ แต่ก็รับเข้านะครับรับเข้าแบบนี้นะครับร่องรอย ของ ผิวใบหน้านะครับก็คือ มีรอยปรินะครับรอยปรินี่คือ พระเนี่ยเคยผ่านการเลี่ยม มาก่อนนะครับพระเคยผ่านการเลี่ยมมาก่อน อ่าพระเนี่ยมีรอยปริรอยลั่นนะครับให้เห็นอันนี้คือ ผิวธรรมชาติขององค์พระที่ผ่านการใช้นะครับ เนื้อในเอ่อผิวผิวด้านนอกเนี่ยคือจะมี คราบขาวนะครับคราบขาว ธรรมชาติของพระแล้วผิวเนี่ยจะเป็นผิวเหลือง นะครับผิวเหลืองสว่างสีผิวงานี่ครับ นี่ครับ โอเคอันนี้ผมรับเข้านะครับแบบนี้ก็รับเข้านะครับ อ่าโอเคนะครับได้สององค์นะครับ เอฟ ซี สมุทรปราการนะครับ องค์อื่นไปต่อไม่ได้นะครับองค์อื่นไปต่อไม่ได้ อ่าสององค์นี้ก็ อ่าสององค์นี้ผมให้เทียบดูนี่ครับหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะครับ โอเคนะครับอันนี้ หลวงพ่อเงินอันนี้ พระวัดพับนะครับ อ่าถ้าถ้าเป็นหลวงพ่อเงินมีมีหลวงพ่อเงินมาสององค์ที่มาเทียบนะครับของ เอฟ ซี สมุทรปราการนะครับ อันนี้ผมเอาเทียบนะครับ แบบนี้นะครับ ความแตกต่างอันอันนี้พระคือเนื้อคนละหลอก <laughs> เนื้อคนละอย่างกับที่ผมเล่นนะครับ เห็นเยอะเนื้อแบบนี้ผมเห็นเยอะนะครับ นี่ แล้วก็นี่ครับนี่แบบนี้อันนี้เดี๋ยวผมขอวางองค์นี้ก่อนนะครับ อ่านี่ เนี่ย เห็นไหมครับ เห็น ผิวเนื้อของหลวงพ่อเงินที่ ที่ผมรับเข้าไหมครับนี่ครับ อันนี้พิมพ์นิยมนะครับแต่ว่าเนื้อ ไม่นิยมนะครับอันนี้ก็พิมพ์นิยมแต่เนื้อไม่นิยมนะครับ เนี่ยถ้าเป็นพิมพ์นิยมก็จะมีก้นชนวนแบบนี้ครับแต่ถ้าเป็นพิมพ์ขี้ตาคือจะเป็นหลุมลักษณะแบบนี้ครับด้านข้างก็คือจะมีรอยตะไบ โอเคครับ อ่าสวยครับอ่าโอเคครับขอขอบคุณขอบคุณ อ่าดูองค์ที่ได้รับเข้าต่อนะครับก็ ของ เอฟ ซี อุบลนะครับ เอฟ ซี อุบลเนี่ยก็คือเป็น สมเด็จวัดเกตนะครับเป็นพิมพ์เจ็ดชั้นชาวบ้านนะครับเป็นพิมพ์เจ็ดชั้นชาวบ้านคือเนื้อจะค่อนข้าง สีเหลืองจัดจ้านเลยนะครับ องค์นี้หลังค่อนข้างจะ สวยนะครับเป็นริ้วอ่าขกาบหมากนะครับ อ่ะอันดับแรกเลยที่เห็นในองค์นี้ครับไม่ใช่ตำหนินะครับเพียงแต่เป็นร่องรอย ที่เกิดขึ้นกับองค์พระนะครับ อาจจะตรงนี้คือจะมีเส้นแตก นะครับเส้นแตกจาก อ่าซอกแขน นะครับวิ่งลงมาใต้ข้อศอก วิ่งผ่านฐานวิ่งผ่านหน้าตักนะครับตั้งแต่ชั้นบนเลย วิ่งลงมาเนี่ยครับ เนี่ยจนถึงด้านล่างตรงนี้ครับนี่คือ แนวเส้นแตกนะครับ เอาครับต่อนะครับเมื่อกี้อ่า เอฟ ซี โทรเข้ามานะครับ อ่ะอันนี้ก็เป็น เนื้อ เนื้อวัดเกตเนื้อเหลืองนะครับก็ถือว่าเป็นพระ เนื้อ คือเป็นพิมพ์ชาวบ้านนะครับเป็นพิมพ์ชาวบ้าน ถ้าเป็นสมเด็จก็จะเป็น ช่วงยุคต้นนะครับ อันนี้ก็เป็น อ่าถ้าถ้าวัดระฆังนะก็จะเป็นแบบ มองเป็นพระยุคต้นนะครับอันนี้เป็นวัดเกตนะครับ นี่นะพื้นผิว นะครับพื้นผิวนี่ผมให้ดูพื้นผิวนะครับ เนื้อท่านจะออกสีเหลืองจัดเลยนะครับ แต่องค์นี้ไม่มี ตรงกระเทาะนะครับ ผิวเนื้อในจริงๆของท่านไม่ใช่ผิวเหลืองแบบนี้นะครับธรรมชาติขององค์พระ อันนี้คือผิวเดิมๆของท่านนะครับคราบไขคราบอะไรเนี่ย มีอายุนะครับผ่านไปก็ ผิวพระจะเป็นอ๋ออยู่ดีๆก็สีเหลืองนะครับ <laughs> อันนี้คือเหมือนผมส่องอยู่เนี่ย ก่อนหน้านี้พระจะออกสีเหลืองนวลๆนะครับ สักพักหนึ่ง ก็อาจจะเป็นที่แสงนะครับแสงจาก ด้านนอกนะครับ คือแดดออกนะครับทำให้พระเนี่ย เปลี่ยนเป็นสีเหลืองจัดจ้านเลย นะตอนแรกอาจจะครึ้มอยู่ อ่ะตรงตรงที่แบบ ที่ผมแจ้งไปนะคือรอยแตกเนี่ยครับ รอยแตกเนี่ยคือข้างแขน ด้านซ้ายวิ่งลงมาใต้ข้อศอกนะครับ แล้วก็วิ่งลงมาแบบยาวเลยนะครับนี้รอยแตกของบล็อกนะครับนี่รอยแตกของบล็อกไม่ใช่ตำหนินะครับไม่ใช่ตำหนิชี้ชัดนะครับว่าอันนี้ต้องต้องแท้หรือไม่แท้นะครับ ด้านซ้ายนะครับ ตรงฐานชั้นที่หนึ่งที่สองนะครับ จะมีเนื้อเกิน นะครับจะมี ก้อนเนื้อเกินเกิดขึ้นตรงนี้ครับ เนี่ยแล้วก็ฐานชั้นที่สาม นะครับจากด้านบนเนี่ย รอย รอยแตกนะแตกวิ่งชนกับ ขอบซุ้ม นี่ครับ ผิวเนื้อ พื้นเนื้อ นี่นะครับ องค์นี้ก็ ธรรมชาติค่อนข้างจะ สวยครับธรรมธรรมชาติค่อนข้างจะสวยเนื้อในจริงๆไม่ใช่สีเหลืองครับเนื้อในก็จะออกสีแบบ เหลืองนวลๆนะครับเหลืองนวลๆอ่าถ้าเคยเห็นเนื้อสมเด็จนะครับ ไม่มีต้องตรงกระเทาะเลยครับองค์นี้ไม่มีตรงกระเทาะเลย เลยไม่ได้เห็นเนื้อท่านว่าเนื้อท่านข้างในเป็นแบบไหนแต่ตัวผมเนี่ยมองว่าเป็นเนื้อออกสีไม่ขาวแบบขาวจั๊วะนะ คือจะเป็นสีออกเหลืองนวลๆนะครับ โอเคว่าวันนี้ลมค่อนข้างแรงมากนะครับของ อ่าสีคิ้วนะครับ ตอนเช้าฝนตกนะครับสีคิ้ว ตกไม่แรงครับตกปล่อยๆ โอเคครับองค์นี้ผมเช่านะครับ เอฟ ซี อุบลนะครับ อ่าส่วนของท่านอื่นนะผมขอไปดูอ่า ทีละท่านก่อนนะครับของ เอฟ ซี สมุทรปราการนี่คือ ไม่มีองค์ที่ได้รับเข้านะครับก็นี่ก็ตัวผมก็ดูง่ายอยู่นะครับ อันนี้ผมส่งกลับนะครับผมส่งกลับนะครับ ก็ยังไม่ได้เช่าหานะครับ ส่งส่งรูปมาก่อนได้นะครับพี่อันนี้ก็คือ คนที่สนิทคุ้นเคยกันอยู่แล้วนะครับก็ไม่ไม่อยากให้แบบเช่า อ่าผ้าแผงมาแล้วก็ส่งมานะครับก็กลัวว่าจะทุนจะจมนะครับอันนี้ผมส่งกลับนะครับ ส่วนของพระอาจารย์เมืองเชียงรายนะครับ จังหวัดเชียงรายนี้คือ เส้นได้นะครับอันนี้คือพระเนื้อหลอกอยู่ตัวผมไม่ไม่ได้รับเลยแบบนี้นะครับไม่ได้สะสมเลยนะครับ แล้วก็สมเด็จก็ยังไม่ใช่นะอันนี้พิมพ์พุทธซ้อนนะครับแต่ว่าเนื้อเนี่ยออกจะเนื้อจะเป็นเนื้อแบบ เนื้อผิวมันนะครับที่ผมแจ้งไปนะครับอันนี้เจดีโยก็ คนละผิวเนื้อกับที่เล่นนะครับอันนี้วัดเกตนะครับวัดเกตก็อันนี้ก็ยังไม่ได้เช่าหานะครับ อันนี้ขาโต๊ะ อ่าของหลวงปู่โต๊ะอันนี้ก็ยังไม่ได้รับนะครับ อันนี้ผ้าใหม่นะครับ อันนี้ที่มีมีรอยแบบปั๊มระฆังอันนี้ก็คือเป็นพระ อ่าเป็นพระใหม่อยู่ครับเป็นพระใหม่อันนี้ผมส่งกลับนะครับองค์อื่นยังไม่ได้เช่านะครับ เอฟ ซี กาญจนบุรีนะครับ ชุดนี้ไม่มีองค์ได้เช่าหานะครับ องค์นี้ก็ยังไม่ได้เช่านะครับอันนี้คนละเนื้ออยู่นะครับ หลวงพ่อเงินก็ จะแตกต่างกับที่ผมเล่นอยู่ครับ หลวงปู่ทวดก็เช่นกันนะครับ ยังไม่ได้เช่านะครับ อันนี้ก็เป็นไกเซอร์อันนี้ก็ยังไม่ได้เช่านะครับเนื้อหาแบบนี้ โอ้มีใบไผ่ร่วงมาด้วยนะครับอยู่ใต้ร่มไผ่ครับ เอฟ ซี เชียงใหม่นะครับอ่า อันนี้ซุ้มกอ ยังไม่ได้เช่านะครับอันนี้สมเด็จเนื้อดำนะครับอันนี้ก็ยังไม่ได้สะสมนะครับ นี่นางพญา ซุ้มกอนะครับสมเด็จก็เป็นพระดีครับพระดีครับแต่ว่าจะเป็นยุคหลังนะครับเกศทะลุซุ้มอันนี้ยุคหลังสะสมได้ครับแต่ยังไม่ใช่แบบสายอนุสรณ์นะครับอันนี้ก็สะสมได้อันนี้จะเป็นพระต่างวัดนะครับ อันนี้ก็ยังไม่ได้รับนะครับ เอฟ ซี ขอนแก่นอ่า ก็ไม่มีองค์ไปต่อนะครับ เอฟ ซี ขอนแก่นนะครับ ก็ยังไม่มีองค์ชอบนะครับอันนี้ก็คนหาพระนะครับ อันนี้ผมส่งกลับแบบนี้ยังไม่ได้เล่นนะครับแบบนี้ยังไม่ได้เล่นนะครับ โอเค เอฟ ซี อ่านี่จากไหนเนาะนี่จากราชบุรีนะครับราชบุรีไม่มีนะครับ อ่าสมเด็จ สององค์ก็ยังไม่ได้รับนะครับเป็นพระที่คนละเนื้ออยู่ครับคนละเนื้ออยู่ นะครับ อ่ะส่วนของ เอฟ ซี อ่า ที่ไหนเนาะนี่สมุทรปราการนะครับองค์อื่นก็ยังไม่ได้ดูเพิ่มเติมให้นะครับชอบแค่สององค์นะครับอ่าเผื่อ ไปต่อนะครับเผื่อ เอฟ ซี เอาไว้ไปต่อนะครับก็ขอบคุณมากนะครับวันนี้ก็ ชมพระหลวงพ่อเงินอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผม ให้ให้ชมนิดนึงครับ ให้ชมพระก่อนนะอ่าโอเคนะครับนี่หลวงพ่อเงิน พิมพ์ขี้ตาล่าสุดก็แบ่งไปนะครับแบ่งไปแล้ว อันนี้ที่ได้เช่านะครับ องค์ประมูลหนึ่งองค์วัดเกตหนึ่งองค์นะครับแล้วก็หลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาแล้วก็พระสังฆราชสุกเถื่อน ตุ๊กตาเล็กวัดพับนะครับ โอเคนะครับขอบคุณมากครับ